สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องที่ฟังดูแล้วเหมือนจะง่ายนะฮะ แต่ในทางปฏิบัติจริงๆนี่มีประเด็นข้อขัดแย้งข้อสงสัยของคนทำงานเกิดขึ้นอย่างมากมายทีเดียว ประเด็นนั้นก็คือเรื่องของระดับผลงาน ที่มันสอดคล้องกับตัวคะแนนของการประเมินผลนะครับ หลังจากที่องค์กรเริ่มมีการใช้ KPI ก็ต้องมีการกำหนดเป้าหมายที่เป็นตัวเลขถูกไหมฮะว่าในแต่ละ KPI ที่ ถูกกำหนดขึ้นมาในตัววัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกำไรยอดขาย ความพึงพอใจลูกค้านะฮะระยะเวลาในการทำงานของเสียต่างๆ ที่เรากำหนดเป็นตัววัดไว้แล้วนะทุกตัวมันจะต้องมีตัวเลขกำกับเป็นเป้าหมายว่าปีนี้เราจะต้องให้พนักงานทำให้มันอยู่ในเกณฑ์เท่าไหร่ที่เรียกว่าผลงานออกมาดีได้ตามเป้า ซึ่งในการกำหนดตัวเลขเหล่านี้โดยปกติเราก็มักจะอ้างอิงจากตัวเลขเป้าหมายของบริษัทนะฮะ เช่นปีนี้เราต้องทำกำไรให้ได้เท่านี้ เพราะฉะนั้นการได้มาซึ่งกำไรของบริษัทประมาณนี้เราจะต้องเพิ่มยอดขายสักเท่าไหร่ ส่วนต้นทุนต้องลงเป็นเท่าไหร่เพื่อให้มาร์จิ้นมันออกมาได้ตามที่เราตั้งใจ เสร็จแล้วเราก็มากำหนดนะฮะว่าความพึงพอใจลูกค้าเอ่ยผลผลิตของเสียเอ่ยซึ่งตัวเลขพวกนี้มันจะถูกกำหนดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับในการกำหนดเป้าหมายให้กับพนักงาน ส่วนใหญ่ตัวเลขพวกนี้มันก็จะถูกกระจายถ่ายทอดจากบนลงล่างลงมา มันก็จะมีการเชื่อมโยงกันของตัวเลขเป้าหมายที่มันสอดคล้องกับเป้าองค์กร บางตัวอาจจะต้องตั้งจากตัว job description กันเอง อันนั้นก็แล้วแต่ว่างานแต่ละงานเป็นอย่างไร เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกงานนะฮะที่จะไปหยิบเอาตัวเลของค์กรมาตั้งให้กับตำแหน่งงานบางตำแหน่งซึ่งไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องอะไรกับเป้าหมายองค์กรเลย ซึ่งก็มีเยอะนะฮะ อย่างเช่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นตำแหน่งอย่างเช่นเลขานุการอย่างเงี้ยเราคงไปเอากำไรไปเอายอดขายมากำหนดให้เลขาของผู้บริหารอันนี้คงจะยาก ดังนั้นตำแหน่งพวกนี้เราก็จะกำหนดตัวเลขจากมาตรฐานการทำงาน จากความคาดหวังของคนที่เป็นนายขึ้นมา ซึ่งความคาดหวังหรือมาตรฐานพวกนี้ก็คงต้องมีที่มาที่ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยที่อยู่ข้างนอก สถิติต่างๆที่บริษัทอื่นๆเขาคอยเคยที่จะเก็บมาแล้วก็เอามาใช้อ้างอิงได้ รวมถึง งานที่มันเป็นทางวิชาการนะครับ ที่เขายืนยันมาแล้วว่าตัวเลขแบบนี้น่าจะเป็นตัวเลขที่อยู่ในข่ายที่น่าจะพอทำได้ แล้วก็เป็นเกณฑ์มาตรฐาน สิ่งเหล่านี้นะฮะมันจะเป็น ตัวเลขเป้าหมายที่เรากำหนดขึ้นมาให้กับพนักงาน ซึ่งจุดนี้ถ้าเราผ่านวิธีการขั้นตอนการทำ KPI การกำหนดตัวเลขเป้าหมายไปแล้ว ประเด็นตรงนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาผู้จัดการแต่ละเลเวลตั้งแต่บนสุดลงจนกระทั่งถึงหัวหน้างานระดับต้น ถ้ามีความเข้าใจสิ่งเหล่านี้เขาจะเข้าใจเลยนะครับว่าอ๋อตัวเลขเป้าหมายก็คือเป้าหมายนั่นแหละ แต่คราวนี้พอเราเอาตัวเลขเป้าหมายเนี่ยมาเชื่อมโยงกับตัวระบบประเมินผล คราวนี้มันจะเริ่มเกิดอาการที่ มีคำถามเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นการรับรู้นะฮะหรือว่า perception ของคนที่มาจากมุมมองแล้วก็ทัศนคติที่มีต่อตัวเลขผลงานที่มันต่างกันคำถามที่มักจะเกิดขึ้นเสมอเวลาผมไปคุยเรื่องพวกนี้นะครับกับลูกค้า ก็คือพนักงานทำงานได้เป้า ควรจะได้ผลงานที่คะแนนเท่าไหร่ ถ้าบริษัทนั้นมีระดับผลงาน 5 4 3 2 1 ตรงนี้แหละครับเป็นคำถามมาโดยตลอดไม่ว่าจะองค์กรไหนก็ตาม จะมีคำถามนี้มาโดยตลอดว่าเฮ้ยเป้าหมายเนี่ยถ้าพนักงานทำงานได้ตามเป้า บางคนก็มองว่าควรจะได้ 5 เลยนะ เพราะอะไรเพราะว่านี่คือเป้าไงทำงานได้เป้าเขาต้องได้เต็ม บางคนก็บอกว่าถ้าทำงานได้เป้าได้เต็ม แล้วถ้าเขาทำได้เกินกว่าเป้าหมายที่กำหนดล่ะ เราจะเอาคะแนนตรงไหนไปให้เขาถูกไหมฮะ ดังนั้นก็เลยต้องมีการพูดคุยกันว่า จริงๆ แล้วเป้าหมายอยู่ตรงไหนกันแน่ของ 5 ระดับคะแนน ถ้าสมมุติว่าบริษัทเรามี 5 ระดับนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเกณฑ์ 5 ระดับผลงานเนี่ยมันเป็นเกณฑ์มาตรฐาน ส่วนใหญ่ทั้งโลกก็ใช้ประมาณนี้ฝรั่งบางที่ใช้ 3 ระดับด้วยซ้ำไปนะแต่บ้านเราประเทศไทยส่วนใหญ่จะเป็น 5 ระดับนะครับ 5 4 3 2 1 หรือบางองค์กรก็ใช้เป็นตัวภาษาอังกฤษนะฮะ A B C D E บางแห่งอาจจะมีประจุเล็กน้อย อันนี้แล้วแต่ระบบของแต่ละแห่ง แต่อย่างไรก็ดีเมื่อมีตัวระดับผลงานออกมากี่ตัวก็แล้วแต่จะเป็น 5 หรือเป็น 7 เนี่ยนะฮะ สุดท้ายเราจำเป็นต้องกำหนดว่าคะแนนตรงไหนที่แปลว่าพนักงานทำงานได้เป้า อย่างโดยทั่วไปถ้าเรามี 5 ระดับผลงาน คะแนนที่แปลว่าตรงตามเป้าหมายก็คือ 3 นะฮะถ้าเรามี 5 4 3 2 1 3เท่ากับทำงานได้เป้า แล้วก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือตัว C นี่แหละฮะ ถ้าพนักงานทำงานได้ตรงตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ คะแนนในปัจจัยข้อนั้นก็จะเท่ากับ 4 หรือ 3 นะครับ C ที่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็เลข 3 ที่เป็นคะแนนตัวเลข ซึ่งพอเป็นแบบนี้ก็จะมีหลายคนที่แบบรู้สึกไม่ค่อย happy เท่าไหร่ว่าเฮ้ยทำงานเหนื่อยจะตายนะครับเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็ใช่ว่าจะง่าย เพราะว่าปีที่แล้วก็ทำได้ ปีนี้ก็เป้าสูงขึ้นอีก มันก็กับว่าเราก็ทำงานเหนื่อยขึ้น เอาเข้าจริงๆธรรมชาติของการทำงานมันต้องเหนื่อยขึ้นอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่อยากทำงานเหนื่อยนี่ธุรกิจก็คงจะต้องเราต้องคงต้องไม่ทำงานในมุมของธุรกิจนะครับที่มีการแข่งขันเยอะๆเพราะการแข่งขันเนี่ยถ้าเป็นในมุมของธุรกิจแน่นอนมันมีคู่แข่งเข้ามา มีเรื่องของ อะไรอะตัวอัตราการเงินต่างๆนะฮะค่าเงินต่างๆเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป ดังนั้นพวกนี้มันจะต้องมีการกำหนดเป้าหมายที่สูงขึ้น รวมถึงตัวพนักงานเองก็ได้ครับ บางครั้งผมยังต้องถึงกับต้องอ้างอิงเลยว่าเนี่ยพนักงานเองยังต้องการเงินเดือนขึ้นทุกปีเลย แล้วพนักงานเอาเงินเดือนขึ้นตรงนี้ถามว่าบริษัทจะเอาเงินตรงนี้มาจากไหน ก็ต้องมาจากผลกำไรที่บริษัททำได้ ซึ่งถ้าปีนี้เราได้ยอดตัวนี้เรียบร้อยทำงานได้เป้า เราจะบอกว่าปีหน้าเอาเป้าเท่าเดิม แต่พนักงานก็ขึ้นเงินเดือนกันไปแล้วไงฮะ 5-6% ดังนั้นอย่างน้อยปีถัดไปเนี่ยมันต้องได้เป้าที่สูงกว่านั้นเพื่อจะได้มีอีกเงินอีกก้อนหนึ่งมาให้กับพนักงานไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเงินเดือนหรือโบนัสอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือพื้นฐานง่ายๆนะครับว่าทำไมเป้าหมายธุรกิจถึงต้องสูงขึ้นอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นพนักงานบางคนก็แบบว่ายอมรับไม่ได้เหมือนกันว่าโอ้โหเหนื่อยแทบตายทำไมได้แค่3จริงๆต้องบอกว่าจะให้5ก็ได้นะครับ แต่5ก็ต้องอยู่ตรงกลาง คือเคยถกเถียงกันหลายครั้งเหมือนกันว่าบางผู้บริหารบางองค์กรไม่ยอม คือมองว่าถ้าทำงานได้เป้าเนี่ยมันควรจะได้5นะ ผมก็บอกว่าอ่ะ5ก็ได้ แล้วถ้าทำงานเกินเป้าล่ะ ท่านจะให้เขาเท่าไหร่ คือมันเกินจริงๆอ่ะ เรียกว่าจากยอดขายที่ทำมาแต่เด็กคนนี้แบบโอ้โหขยัน แล้วก็ไปตะลุยมาจนกระทั่งได้ตัวเลขที่มันดีกว่าเป้าหมายที่เรากำหนดไว้เนี่ย ท่านจะให้เขาเท่าไหร่ล่ะ เขาก็บอกงั้นก็ให้6โอเค ก็5ตรงกลาง 6 7 ก็เป็นก็เท่ากับว่า 5 ก็คือชนเป้า 6 เกินเป้านิดหน่อย แล้วก็ 7 ก็คือโดดเด่นไปเลยที่เรียกว่าเรา ให้เขาว่าเนี่ยเขาเป็นประเภทแบบ outstanding อะนะฮะ หลังจากนั้นก็ต้องถอยลงมาถูกไหมครับ 5 ถ้าได้เป้า ถ้าพนักงานคนนั้นไม่ถึงเป้าล่ะทำงานเรื่อยๆเปื่อยๆจนกระทั่งปลายปีก็ยังไม่ถึงเป้า ก็ต้องถอยลงมาเป็น 4 แล้วก็ 3 เพราะฉะนั้นถ้าเรามี 5 ระดับผลงานนั่นแปลว่าเราตัด 1 กับ 2 ทิ้งไป แล้วเราก็เริ่มระดับต่ำสุดของผลงานที่ 3 ไล่ไป 4 5 คือมาตรฐานหรือเป้าหมาย ถูกไหมครับ 6 ก็เกินเป้า 7 ก็คือโดดเด่น สุดท้ายมันก็คือ 5 ระดับอยู่ดีนะฮะ ท่านจะใส่ชนเป้า 100 คะแนนยังได้เลยนะครับ ถ้าเกินกว่าเป้าก็เป็น 110 120 ให้มันต่างกันทีละ 10 เป็นสัดส่วนกันไปแบบนี้ก็ยังทำได้ คือพูดง่ายๆว่าเราจะใส่อะไรลงไปก็ได้ให้มันเป็นสัญลักษณ์ แม้กระทั่งตัวหนังสือภาษาอังกฤษ ผมยังเคยถามเลยว่าถ้าชนเป้าเนี่ย คือบางคนเขาบอกว่าเขาชนเป้า ไม่น่าจะได้ C นะ เพราะ C มันดูต่ำเตี้ยเรี่ยดินยังไงชอบกล พนักงานทำงานได้เป้าควรจะได้ A นะ ผมก็ให้ A ก็ได้ แล้วถ้าพนักงานทำงานเกินเป้าล่ะ ท่านจะให้เขาเท่าไหร่ มันก็จะกลายเป็น A บวก A บวกบวกขึ้นมา ส่วนจะถอยลงมาพนักงานได้เป้าคือ A แล้วถ้าเขาไม่ถึงเป้าล่ะ เขาก็จะบอกงั้นก็เป็น B แล้วก็เป็น C กลับกลายเป็นว่าพอเราใส่แบบนี้เข้าไปเนี่ย เชื่อไหมฮะว่าเกิดการยอมรับขึ้นมาทันทีเลย ว่าโอเคแบบเนี้ยผมรับได้ ทั้งๆที่ถ้าเราลองเอามาขึงให้มันขนานกันเนี่ยนะครับ มันก็คือ 5 ระดับผลงาน ถูกไหมครับ มันก็คือยังคงมี 5 ระดับ แล้วแต่ละระดับเนี่ย โอเค ผมเห็นด้วยบางอันมันอาจจะมีผลต่อจิตใจ แต่สุดท้ายมันก็คือสัญลักษณ์ตัวหนึ่งที่เราจะต้องกำหนดแล้วก็วางกฎเกณฑ์ให้ชัดเจนว่าพนักงานทำงานได้เป้าจะต้องลงตรงไหนเพื่อให้มันเป็นเรียกว่าเกณฑ์มาตรฐานของทั้งบริษัทนะฮะไม่งั้นแล้วเราทำ KPI มาคนนี้อยากให้ใครเท่าไหร่คนนั้นอยากให้ใครเท่าไหร่ต่างคนต่างตั้งแบบนี้สุดท้ายองค์กรก็จะไม่มีมาตรฐานทางด้านผลงานเกิดขึ้นเลยเพียงแต่ว่าในการกำหนดเป้าแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องมั่นใจให้ได้ก็คือเป้าหมายมันต้องไม่ยากเกินไป ก็คือต้องไม่ยากหรือไม่ง่ายจนเกินไปอ่ะต้อง make sense ต้องมันให้มันสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจจริงๆโดยปกติเวลาตั้งเป้าพวกนี้ครับเรามักจะดูจากอดีตนิดหน่อยเหมือนกันคือเอาตัวเลขผลงานขององค์กรย้อนหลังผลงานของหน่วยงานเราเนี่ยแหละย้อนหลังไปเลยว่าสัก5ปีที่แล้วเนี่ยแนวโน้มของตัวเลขมันขึ้นเฉลี่ยปีหนึ่งสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วในปีนั้นภาวะเศรษฐกิจดีไม่ดีอย่างไรตัวเลขมันขึ้นแบบไหนเป็นสัดส่วนยังไงซึ่งบางครั้งเราอาจจะต้องอาศัยพวกนี้ครับซึ่งปัจจุบันก็มี AI ช่วยวิเคราะห์อยู่แล้วนะฮะบางองค์กรนี่ใช้ระบบ AI เลยฮะในการคำนวณเรื่องของ Target ของบริษัทโดยอาศัยข้อมูลเดิมที่ผ่านมาเขาวิเคราะห์ให้เลยว่าด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจถ้าเป็นแบบนี้ปีหน้าล่ะถ้าเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ตัวเลขรัฐบาลเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ค่าเงินเป็นอย่างนั้นสุดท้ายออกมาเป้าหมายองค์กรน่าจะอยู่ประมาณไหนคืออย่างน้อยก็ให้เป็นตัวเลขตัวหนึ่งที่เห็นนะครับว่า นี่คือสิ่งที่เราต้องไปนะหลังจากนั้นเราค่อยเอาตัวเลขมาปรับมา adjust กันอีกทีก็ได้ด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณวันนั้นๆนะครับ ดังนั้นตัวเลขพวกนี้ผมว่าถ้ามันตั้งแบบหืดขึ้นคอจริงๆคือเรียกว่ากระโดดข้ามห้วยกันไปเลยพนักงานเห็นตัวเลขปุ๊บนี่แบบใจเสียเลยแล้วก็คิดอย่างเดียวว่าโอ้โหตัวเลขแบบนี้ทำให้ตายก็ไปไม่ถึงถ้าเมื่อไหร่เป้าหมายของท่านเป็นแบบนี้แล้วทำให้พนักงานเกิดความรู้สึกแบบนี้เนี่ยนะฮะนั่นแปลว่าเป้าหมายของท่านมันยากไปหน่อยละมันสูงเกินไปก็คงต้องมีการพูดคุยกันมีการปรับนิดหน่อยซึ่งตัวนั้นน่ะมันอาจจะกลายเป็น5ก็ได้ถูกไหมครับแล้วเราก็มาดูว่าเป้าที่เรายอมรับกันด้วยเหตุด้วยผลจริงๆมันก็ต้องท้าทายมากกว่าปกตินั่นแหละฮะเพียงแต่ว่ามันไม่ควรจะแบบกระโดดพุ่งไปจนกระทั่งพนักงานรู้สึกว่าทำให้ตายก็ไปไม่ถึงเพราะเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วพนักงานจะไม่ทำเลยนะครับ เขาจะหยุดเลยบอกว่าโอ้โหถ้าทำเหนื่อยเนี่ยเหนื่อยแล้วยังไม่ถึงเป้าจะเหนื่อยไปทำไมไหนๆจะไม่ได้เป้าอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำซะเลยดีกว่าไหมเขาก็จะคิดกันแบบนั้นฉะนั้นอย่าลืมนะครับเวลาเรากำหนดเป้าหมายเสร็จแล้วเรื่องของคะแนนผลงานก็ต้องเชื่อมโยงกันด้วยหลังจากนั้น HR รวมทั้งผู้บริหารเองก็คงต้องทำความเข้าใจกับพนักงานทุกระดับว่าที่เราทำแบบนี้มันสื่อแบบนี้เพราะส่วนใหญ่แล้วคะแนนหรือว่าผลงานถ้าพนักงานทุกคนทำได้ตามเป้าเนี่ยถือว่าพนักงานทั้งบริษัทนี่ผลงานกู๊ดนะครับอยู่ในเกณฑ์ดียอมรับได้ นี่คือภาพปกติเลยที่เราต้องการให้พนักงานบรรลุเป้านั้นจะมีบางคนที่มันทะลุเป้าหรือว่า outstanding อันนั้นก็ถือเป็นเรื่องปกติอีกเพราะว่าคนกลุ่มนี้มันมีไม่เยอะหรอกก็จะเป็นคนเก่งที่มันโดดเด่นขึ้นมาซึ่งคนพวกนั้นน่ะเราก็จะรู้ว่าอ๋อพวกนี้คือ high potential เราจะได้พัฒนาเข้าไปส่วนคนปกติเราก็คีปไว้ปกติถูกไหมฮะก็จะมีอีกหนึ่งที่เป็นส่วนน้อยที่อาจจะทำงานไม่ได้หรือว่าไม่ถนัดหรืออาจจะไม่เรียกว่าไม่ฟิตกับองค์กรเลยซึ่งก็เป็นส่วนน้อยอีกเหมือนกันนะนี่คือสภาพปกติของ การบริหารผลงานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าทุกคน A ทั้งองค์กรเป็นอย่างนั้นผมว่าก็ไม่ถูกเพราะว่าถ้าเรายึดว่า A หรือ 5 เนี่ยมันคือคนที่ outstanding ลองอ่านนิยามก็ได้นะส่วนใหญ่จะเขียนนิยามคะแนน 5 นี่ก็คือคนที่ต้องทำผลงานโดดเด่นเกินกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้อย่างแบบชัดเจนแล้วก็สุดๆอ่ะนะครับถ้าเราเห็นอย่างนี้เนี่ยผมถามว่าจะมีสักกี่คนที่บรรลุแบบเกินเป้าหมายแบบสุดๆในภาวะปกตินะฮะ คือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยองค์กรก็ต้อง A ไปด้วยถูกไหมครับเรามักจะได้ยินผู้บริหารบ่นเสมอว่าโอ้โหพนักงาน A ทั้งองค์กรแต่ทำไมบริษัทไม่เห็นจะ A ตามไปด้วยนั่นแปลว่าเราอาจจะต้องมาปรับเปลี่ยนเรื่องของคะแนนให้มันสอดคล้องกับสภาวะความเป็นจริงมากขึ้นว่าเป้าหมายก็คือจุดหนึ่งถ้าได้เกินเป้าก็ให้มากขึ้นถ้าได้แบบ outstanding ก็เอาสุดๆไปเลยซึ่งพวกนี้เรื่องของจำนวนมันก็จะกระจายตัวตามโค้งปกติโดยเราไม่จำเป็นต้องไป force ตัวโค้งปกติลงไปเพราะว่ามันก็จะถูก เรื่องของผลงานจริงเนี่ยมันบังคับให้เห็นอยู่แล้วตามนั้นถ้าเป้าเราไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับคราวนี้ตัวอีกประเด็นหนึ่งก็คือมีหลายคนถามมาว่ามันจะมีไหมที่เป้าหมายเนี่ยสูงกว่า3ไม่ได้ก็คือเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยทำให้มันสูงกว่านี้ไม่ได้ ต้องบอกว่ามีนะฮะบางงานโดยเฉพาะงานที่ต้องรักษามาตรฐานของงานเอาไว้อะครับอย่างในงานโรงงานเนี่ยเราจะเห็นชัดๆในงานออฟฟิศก็ได้ครับถ้าเรามีตัวเลขตัววัดตัวนี้นะฮะก็คือเรื่องของ safety เนี่ยตัว outcome สุดๆที่เรามักจะตั้งก็คืออุบัติเหตุต้องเป็น0แล้วถ้าเราด้วยหลักเกณฑ์ว่าอุบัติเหตุต้องเป็น0 0คือมาตรฐาน0คือเป้าหมายดังนั้นเอาไปสอดคล้องกับตัวเลขระดับผลงานนั่นเท่ากับว่าอุบัติเหตุถ้าทำได้อุบัติเหตุเท่ากับ0แปลว่าคะแนนเท่ากับ3ถูกไหมฮะอันนั้นคือเราเคารพกฎเกณฑ์นี้ถ้าเราเป็นอย่างนี้จริงๆมันก็จริงว่า ไม่มีทางที่จะทำให้อุบัติเหตุติดลบ <laughs> แล้วจะได้คะแนนสูงกว่านั้นซึ่งสุดๆก็เท่ากับ0มีบางคนก็ถามว่าแล้วเราจะเอาอุบัติเหตุเท่ากับ0ไปไว้5ได้ไหมผมก็ถามว่าถ้าคุณเอาอุบัติเหตุไปไว้เท่ากับ0เนี่ยไปไว้ที่เลข5นั่นแปลว่าเรายอมรับให้เกิดอุบัติเหตุในบริษัทใช่ไหม ว่าโอเคเกิดได้สัก5ครั้งแปลว่าได้3ใช่หรือเปล่าเอาเข้าจริงๆมันไม่สมเหตุสมผลถูกไหมฮะ เราไม่ต้องการให้มันเกิดอุบัติเหตุนี่คือเป้าหมายดังนั้นทำได้ตามเป้าก็คือต้อง3มันไปสุดมันไปสูงกว่านี้คงจะยากคำถามที่ตามมาก็คือแล้วถ้าผมอยู่ safety แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ 4 ได้ 5 ผมก็บอกว่าจริงๆการตั้ง KPI มันไม่จำเป็นจะต้องไปยึดเอาตัวนั้นเป็นหลักไงฮะไอ้ตัวนี้มันอาจจะเป็นโกที่เราต้องยึดมั่นว่าอุบัติเหตุยังคงต้องเป็น0อยู่ตลอดแต่ในการที่จะไปสู่เลข0เราจะต้องทำยังไงล่ะฮะ อันนี้แหละครับคือเทคนิคในการตั้ง KPI ที่สามารถจะทำให้เราได้มากกว่า3อะครับเช่นปีที่แล้วเราเก็บข้อมูลมาได้ว่าพนักงานในบริษัทเราเนี่ย ใช้อุปกรณ์ safety ได้อย่างแบบไม่รู้เรื่องเลยนะครับรองเท้าก็ไม่ใส่ earplug ก็ไม่สวมต่างๆคือละเลยอะฮะแต่บังเอิญว่ามันได้ศูนย์จริงๆอุบัติเหตุไม่เกิดสิ่งเหล่านี้นั่นแปลว่าถ้ามีคนมา audit เรื่อง safety เนี่ยเราคะแนนร่วงเลย แต่เราก็อาจจะปะผักชีเล็กๆน้อยๆอะไรไปแต่ถ้าคะแนน safety เราต้องการจะให้มีผลงานนะครับของทาง safety เราอาจจะต้องตั้งว่า เรื่องของการใช้อุปกรณ์ของพนักงานได้รับความร่วมมือยังไงเราก็วัดได้ละครับปีที่แล้วมีความเข้าใจขนาดนี้ปีนี้ดูซิว่าคนใช้อุปกรณ์อย่างเต็มใจมีมากน้อยแค่ไหนมันก็ตั้งเป้าได้ว่าโอเคถ้าเรายอมรับได้ว่าคงจะ 100% ได้ยากดังนั้นถ้าทุกคนในบริษัท ใช้ต่างๆเหล่านี้อยู่ในเกณฑ์สัก 90% เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้นั่นแปลว่าเราก็ตั้ง90ไว้เป็น3ได้ถูกไหมฮะแล้วเราขยับไปเป็น95ถ้าได้ 100% ทุกคนก็คือเอา5ไปเลยเป็นต้นนะครับหรือแม้กระทั่งการจัดเรื่องของกิจกรรมการจัดในแง่ของการรณรงค์ในแต่ละช่วงเวลาเช่นบางช่วงเวลามีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะครับหรือว่าสภาพเรื่องของธรรมชาติมันทำให้บางอย่างเรามีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเราอาจจะต้องทำการรณรงค์ในช่วงนั้นซึ่งไอ้การรณรงค์พวกนี้ครับมันสามารถจะทำให้เราได้มากกว่า3ได้เพราะมันไม่ใช่เป้าหมายแบบมาตรฐาน ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันมีนะฮะเป้าหมายพวกนี้อย่างงานบัญชีก็เหมือนกันในงานในออฟฟิศส่งงานได้ตามกำหนดเวลาเช่นส่งภาษีก็ต้องส่งภายในวันที่7ของเดือน14ของเดือนแล้วแต่นะครับพอเราส่งตามนั้นคำถามก็คือถ้าเราส่งเร็วกว่านั้นล่ะซึ่งจริงๆแล้วด้วยระบบของมันในบางครั้งส่งเร็วไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันไม่ได้ทำให้ผลงานของบริษัทดีขึ้นสักเท่าไหร่แล้วยิ่งไปกว่านั้นถ้าเราส่งเร็วขึ้นตั้งเป้าเร็วขึ้นเช่นสมมติว่าเราบอกว่าเราต้องส่งภาษีมูลค่าเพิ่มนะฮะวันที่14ของเดือนสมมุติหลังจากนั้นเราบอกว่าถ้า14คือเข้าเป้าถ้าปีถัดไปเราตั้งเป็น13นะฮะ12 11ได้ไหมคือเป้าดีขึ้นทุกปีนั่นแปลว่าพนักงานก็ต้องทำถอยไปเรื่อยๆซึ่งสุดท้ายแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าด้วยข้อมูลบางอย่างมันถูกจำกัดด้วยระยะเวลาของการทำงานของการปิดงบนะครับในแต่ละเดือนซึ่งมันสุดท้ายแล้วนั่นแหละคือตัวเลขที่เป็นมาตรฐานสุดๆที่รัฐเขากำหนดมาแล้วด้วยสรรพากรกำหนดมาแล้วนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่สมควรเอามาตั้งเป็นตัวเลขก็คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องส่งวันนี้มันคือมาตรฐานถ้าตั้งไปพนักงานก็ส่งทันอยู่ดีฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะตั้งเป็น KPI หรือเป้าหมายคือเราควรจะทำยังไงให้ ผลหรือเรียกว่าคุณภาพของการส่งตรงนี้มันดีขึ้น เช่นไม่ต้องมานั่งเสียภาษีเพิ่มนะครับ เสียค่าปรับเพิ่มมีไหมเสื้อถ้าเรามองในอดีตเนี่ยโอ้เพียบเลยนะเรียกว่าปิดกันไม่ทันเนี่ยผมว่าเราวางพวกนี้ให้มันดีขึ้นประสิทธิภาพดีขึ้นเนี่ยตัวเลขมันจะมีมากกว่า3นะครับก็จะมี 3 4 5 มันจะเป็นการปรับระบบคล้ายๆกับที่ผมชอบเรียกว่า initiative KPI นะครับมันเป้าหมายพวกนี้จะทำให้พนักงานมีโอกาสได้มากกว่า3นะครับก็คือมี 4 มี 5 เกิดขึ้นได้ ดังนั้นต้องคิดนิดนึงนะฮะเวลาเราทำเรื่องของตัวชี้วัดผลงานเนี่ยเราอาจจะมองว่าวัดอย่างนี้ตลอดไปพนักงานก็อยู่แค่นี้ตลอดไปมันก็จริงนะครับดังนั้นต้องคิดเลยออกไปอีกสักก้าวหนึ่งก็ได้ครับว่าในการที่จะรักษามาตรฐานตรงนี้ในยุคปัจจุบันนี้เราต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานให้กับพนักงานไหมเราต้องการประสิทธิภาพบางอย่างที่มันกระชับขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ตรวจสอบได้ง่ายขึ้นใช่ไหมบางอย่างถ้ามันทำได้ตามมาตรฐานอยู่แล้วแปลว่ามันไม่ใช่ KPI แล้วนะครับมันไม่ใช่ Key Performance Indicator นั่นเองนะดังนั้นถ้าเราสามารถกำหนดสิ่งเหล่านี้ได้ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงไปยังคะแนนผลงาน 5 4 3 2 1 มันจะทำให้ระบบประเมินผลงานของเราเนี่ยมีปัญหาน้อยลงกว่าเดิม ไม่งั้นเราก็จะตีกันนะฮะ <laughs> ว่าลูกน้องผมทำงานได้เป้าคือ 5 อีกคนนึงบอกลูกน้องผมทำงานได้เป้าคือ 3 อีกคนนึงบอก 4 แล้วกันสุดท้ายแล้วมันก็ตีกันอยู่ตรงนี้ทั้งที่พนักงานก็ทำงานได้ตัวเลขตัวเดียวกันนะฮะแต่พอไปอยู่นายคนนึงตัวนี้เขามองว่า 5 อยู่กับนายคนนึงตัวนี้เขามองว่า 4 อีกคนมองว่า 3 ทั้งที่พนักงานทำตัวเลขเป้าหมายคือตัวเลขเดียวกัน นี่คือมุมมองของนายหรือของผู้จัดการที่อาจจะต้องจูนกันเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะทำเรื่องของระบบประเมินผลงานให้มันได้มาตรฐานนั่นเองก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ